ผมได้เฝ้าติดตามการจัดตั้งรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดครม.อยากจะเห็นหน้าตาของรัฐมนตรี ในชุดรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่ง ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งยืดเยื้อมาพอสมควร ถ้าเปรียบเทียบกับการจัดตั้งรัฐบาลในชุดก่อนๆเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติ กันในหลายขั้นตอน รัฐบาลชุดนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะถูกข้อครหา ในกรณีเป็นรัฐบาลหุ่นเชิด รัฐบาลนอมินีรัฐบาลตัวแทน รัฐบาลต่างตอบแทน รัฐบาลที่ถูก ครอบงำ ถูกครอบครอง แล้วก็เป็นรัฐบาลครอบครัว มีปัญหามากมายแน่นอนเพราะว่า โครงสร้างของรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เห็นได้ชัด นับตั้งแต่หัวขบวนตัวนายกรัฐมนตรี ก็เป็นลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตร คุณทักษิณชินวัตรก็เปรียบเสมือนนายกตัวจริงหรือซุปเปอร์นายก ครอบงำครอบครอง คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นคนในครอบครัว สามารถสั่งการได้เต็มที่ การจัดครม.ก็เช่นเดียวกันเห็นได้ชัดว่ามีการยึดเอา จำนวนสสในมุ้งในกวนในแก๊ง ในพรรคการเมืองมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ ให้ตำแหน่งกับหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากวนหัวหน้ามุ้ง ตามที่เสนอมา และเมื่อ หัวหน้าแก๊งหัวหน้ามุ้งที่ไม่ผ่านด่านจริยธรรม ก็มีการเปลี่ยนแปลง ส่งตัวแทนกันมาเห็นได้ชัด เมื่อพ่อคุณสมบัติไม่ผ่านก็ส่งลูกเข้ามาแทน ลูกมีปัญหาเรื่องการรับตำแหน่งก็ส่งพ่อเข้ามานั่งตำแหน่งแทน พี่เป็นไม่ได้ก็ขอให้น้องได้เป็น เพื่อน เป็นไม่ได้ตัวเองเป็นไม่ได้ก็ให้เพื่อน มาเป็นแทน เป็นแบบนี้กัน ทำให้ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าการตั้งรัฐมนตรีไม่ได้คำนึงถึงความรู้ความสามารถ ความเหมาะสมกับงานนั้นๆหรือกับกระทรวงนั้นๆแต่งตั้งเพราะ เป็นคนของใครมาจากกลุ่มไหน ไม่ได้เห็นหัวประชาชนไม่ได้เกรงใจประชาชนเลย ว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไรทำเหมือนกับว่าประเทศนี้ เป็นสมบัติของนักการเมืองกลุ่มเหล่านี้จริงๆครับ หลายคนรู้สึก ไม่สบายใจและก็รู้สึกผิดหวัง กับการเมืองยุคนี้ แล้วก็การเมืองยุคนี้ก็เห็นชัดว่าเป็นการเมืองเหมือนกับ การทำการเมืองในรูป มรดกของครอบครัว มีการถ่ายทอด มีการมอบหมายกัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกเหมือนกับเป็น DNA หรือภาษากฎหมายเขาเรียกผู้สืบสันดาน ถ่ายทอดส่งต่อกัน ระหว่างบุคคลภายในครอบครัวและก็เพื่อนฝูง โดยไม่เห็นประชาชนอยู่ในสมการของการจัดตั้งรัฐบาลเลย ซึ่งทำให้การเมือง ถอยหลังเข้าคลอง เมื่อเปรียบเทียบกับการเมืองของประเทศอื่นๆ อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เขาประกาศวิสัยทัศน์ชัดเจนในการที่จะนำพาประเทศของเขา ก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต แต่ประเทศไทยเรายังจมปลักอยู่กับโควต้า กับการสืบทอดอำนาจ ทาง DNA ในฐานะผู้สืบสันดาน เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยเราจะสู้กับเขาได้อย่างไร อันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับ ผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนในฐานะเจ้าของประเทศ ได้ทวงถาม เรื่องนี้และก็ได้จับตามอง ว่าการเมืองของประเทศไทยมันเป็นเรื่องการเมืองของวงตระกูลในครอบครัวหรือใน พรรคการเมือง หรือในขั้วการเมืองที่เขาวัวกันและก็สมประโยชน์กันแล้วก็บริหารประเทศ